ข้อควรรู้ก่อนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรอบใหม่นี้ ใครคือสมาชิกในครอบครัวที่ต้องกรอกข้อมูลลงแบบฟอร์มบ้าง สมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียน หมายถึงคู่สมรส สามีหรือภรรยาที่จดทะเบียนสมรส และบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ เฉพาะที่ยังมีชีวิตอยู่ตามข้อมูลของกรมการปกครอง แต่ไม่รวมบุตรบุญธรรมบุตรชอบด้วยกฎหมาย หมายถึงหนึ่งระหว่างบิดามารดาจดทะเบียนสมรสกัน เด็กที่เกิดมาถือเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดาและมารดา สองเด็กเกิดจากหญิงที่ไม่ได้มีการสมรสกับชาย ให้ถือว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของหญิงนั้น เว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น สามเด็กเกิดจากบิดามารดาที่ไม่ได้สมรสกัน จะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดาต่อเมื่อหนึ่งบิดามารดาได้สมรสกันในภายหลังสองบิดาได้จดทะเบียนว่าเป็นบุตรสามมีชื่อบิดาในใบแจ้งเกิดของบุตรสี่ศาลพิพากษาว่าเป็นบุตร กรณีที่หนึ่งไม่จดทะเบียนสมรสไม่มีบุตร กรณีที่สองไม่จดทะเบียนสมรสมีบุตรหนึ่งคนไม่มีชื่อบิดาในใบแจ้งเกิดของบุตร กรณีที่สามไม่จดทะเบียนสมรสมีบุตรหนึ่งคนมีชื่อบิดาในใบแจ้งเกิดของบุตร กรณีที่สี่จดทะเบียนสมรสมีบุตรสามคนไม่มีชื่อบิดาในใบแจ้งเกิดของบุตร กรณีที่ห้าจดทะเบียนสมรสมีบุตรสามคนมีชื่อบิดาในใบแจ้งเกิดของบุตร กรณีที่หกจดทะเบียนสมรสมีบุตรหนึ่งคนมีชื่อบิดาในใบแจ้งเกิดของบุตรบิดาจดทะเบียนสมรสใหม่มีบุตรสองคนมีชื่อบิดาในใบแจ้งเกิดของบุตร กรณีที่เจ็ดจดทะเบียนสมรสมีบุตรหนึ่งคนไม่มีชื่อบิดาในใบแจ้งเกิดของบุตรบิดาจดทะเบียนสมรสใหม่มีบุตรสองคนไม่มีชื่อบิดาในใบแจ้งเกิดของบุตร กรณีที่แปดจดทะเบียนสมรสมีบุตรสามคนภรรยาเสียชีวิตมีชื่อบิดาในใบแจ้งเกิดของบุตร กรณีที่ เก้า จดทะเบียนสมรส ไม่ได้จดทะเบียนหย่า มีบุตรสามคน มีชื่อบิดาในใบแจ้งเกิดของบุตร ต่อมาบิดามีภรรยาใหม่ ไม่ได้จดทะเบียนสมรส กรณีที่ สิบ ไม่จดทะเบียนสมรส มีบุตรหนึ่งคน ไม่มีชื่อบิดาในใบแจ้งเกิดของบุตร ต่อมาแม่ได้จดทะเบียนสมรสใหม่กับพ่อใหม่ พ่อใหม่มีลูกติดหนึ่งคน